ฝากความคิดถึง เป็นกระแสครึกโครมขึ้นมาอีกครั้งกับอดีตหม่อมลูกปลาชลาศัยอดีตชายาท่านชายกบปัจจุบัน ใช้ชื่อลูกปลาโชติกาขวัญทิติ หลังจากที่พิธีกรชื่อดังเล่าข่าวว่าหม่อมลูกปลาเป็นเพียงคนรับใช้ในวังอัศวินงานนี้หม่อมลูกปลาขอสวนกลับทันที ฉันไม่ใช่คนรับใช้ในวังอัศวินฉันเป็นลูกบุญธรรมของวังอัศวิน อีกทั้งยังฝากความคิดถึงหนุ่มกรรชัย พี่ชายที่แสนดีตั้งแต่เด็กว่างๆจะพาลูกสาวไปสวัสดี งานนี้บิวอรจิราบรรทูลจินดาได้นัดหม่อมลูกปลาพากินพาเที่ยวลงในทิกทอกบิวจินดากับชีวิตที่ขาดหายไป ยี่สิบ กว่าปีและการกลับมาแสดงภาพยนตร์สั้นอีกครั้ง เจ้าหญิงซีคิวมิน เมื่อก่อนเราจะขับรถเฟอร์รารี่เครื่องบินแต่เดี๋ยวนี้ขับรถบัส เพราะมันใหญ่กว่า หัวเราะ ถามว่าอยากขับเฟอร์รารี่อีกครั้งไหม ไม่อยากขับเบื่อแล้ว วันนี้ได้พามากินอาหารหรูๆแพงๆอีกครั้งรู้สึกอย่างไรบ้าง มันก็อร่อยดีนะ ไม่ได้กินแบบนี้มา ยี่สิบ ปีแล้ว ปกติก็กินอาหารทั่วไป ทำเองหรูสุดก็หมูกระทะส่วนตัวไม่ยึดติดกับอาหาร ต้องเป็นยังไง วันนี้ได้เข้าสปาด้วยขัดสีชวีวัน รู้สึกเบาตัวมาก ขี้ใครปั้นลูกหมาได้ตัวหนึ่งเลย ส่วนตัวตั้งแต่ออกจากวังก็ไม่ได้เข้าสปาอีกเลย ปกติท่านกบจะเป็นคนพาไปทำ แต่ก็ไม่บ่อยหรอกว่างก็ไปหรือจะเข้าสปาเฉพาะมีงานสำคัญต้องไป คิดถึงชีวิตสุขสบายในวังไหม ไม่เลยค่ะไม่รู้จะคิดถึงทำไมแต่มันเป็นความทรงจำ แต่ถ้าอยากกลับเข้าวังอีกครั้งไหม ไม่อยากเลยค่ะชีวิตแบบนี้สุขสบายกว่าเยอะ กำลังกลับเข้าวงการบันเทิงอีกครั้ง ถ้ามีให้ทำมันก็ต้องทำ เมื่อก่อนเคยเล่นละครของ เจ เอส แอล มาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นมันรู้สึกไม่ชอบเลยถ่ายละครมันเหนื่อยมาก แต่ตอนนี้ถ้าให้กลับมาเล่นอีกครั้งก็ทำได้นะ บทบาทเป็นยังไง เป็นหนังสั้นเรื่องราวเกี่ยวกับยาสมุนไพรไทยชื่อเรื่อง ตำรับยาเจ้าหญิงซีคิวมิน เป็นหนังย้อนยุคทะลุมิติรับบท เป็นเจ้าหญิงซีคิวมินเป็นเมืองสมมุติขึ้นมาสมัยกรุงศรี ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมากไม่รู้ว่าจะออกมายังไง แต่จะทำให้ดีที่สุด เอฟ ซี เรียกร้องมาเยอะ อยากเห็นหม่อมลูกปลาเล่นหนังเล่นละคร พวกเขาหวังดีอยากให้เรามีเงินใช้หนี้ตรงนี้ ต้องขอขอบคุณน้องบิวอรจิราบรรทูลจินดาที่เมตตาหางานให้เราทำตลอด เห็นมีอะไรจะฝากถึงบางคนที่ไม่รู้ข้อมูลจริงๆ มีรายการเล่าข่าวเล่าว่าหม่อมลูกปลาเป็นสาวใช้ในบ้านอยากจะบอกว่าฉันไม่ได้ถูกเก็บมาเลี้ยงเป็นคนรับใช้ในวังอัศวิน ฉันเป็นลูกบุญธรรมในวังมีห้องนอนของตัวเองจะกินจะนอนได้ตามสบายใจไม่ใช่คนรับใช้ ฝากความคิดถึงพี่ชายที่แสนดีหนุ่มกรรชัย พี่หนุ่มเราสนิทกันตั้งแต่เด็กวิ่งเล่นกันตั้งแต่เด็กพี่หนุ่มเคยบอกไว้ว่ามีอะไร ให้โทรหาพี่หนุ่มตรงได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ แต่ปลาก็ไม่เคยโทรหาพี่หนุ่มนะอยากจะฝากถึงพี่หนุ่มว่าว่างๆจะพา หลานสาวไปสวัสดีนะหลานสาวพี่หนุ่มคงจำได้